ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เมื่อวานนี้กันบ้างค่ะ โดยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเทศบาลเมืองบ้านพรุนะคะ เมื่อรถหกล้อของบริษัทน้ำอัดลมชื่อดัง ปรากฏว่าเบรกแตกค่ะพุ่งชนท้ายรถหกล้อบรรทุกดินคนขับได้รับบาดเจ็บ โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสามของวานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยรับแจ้งเกิดอุบัติเหตุชนกันบริเวณถนนกาญจนวานิชฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ก่อนถึงสี่แยกคลองหว่าในตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ จนมีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อบรรทุกน้ำดื่มและน้ำอัดลมของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะหมายเลขทะเบียน แปดสองศูนย์แปดสองห้า สุราษฎร์ธานี มีชื่อคนขับคือนายสมศักดิ์นุชปานอายุ สามสิบเก้า ปีบาดเจ็บบริเวณขาขวาที่ถูกอัดก๊อปปี้อยู่กับแผงคอนโซลหน้ารถ ส่วนสภาพรถด้านหน้ายุบมาถึงเบาะหลังและก็กระจกหน้าแตกละเอียด ส่วนคู่กรณีของรถหกล้อบรรทุกดินที่ถูกชนท้ายไม่ได้รับความเสียหาย และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกดินนะคะ ทราบว่าขับรถมาจอดติดไฟแดงอยู่บริเวณแยกจุดเกิดเหตุ จู่ๆก็มีรถหกล้อบรรทุกน้ำดื่มและก็น้ำอัดลมยี่ห้อดัง คันดังกล่าวพุ่งชนเข้าอย่างจังโดยไม่ทราบสาเหตุ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่ารถหกล้อของบริษัทน้ำอัดลมน่าจะเกิดการเบรกแตกและไม่สามารถควบคุมรถได้ค่ะ โดยหลังจากนี้จะทำการเรียกคู่กรณีมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อดำเนินการในทางกฎหมายต่อไปค่ะ